สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำโปรแกรม Reversing After Stop นะครับเราไปสร้าง Max CCW นะครับ 100.01 นะครับ แล้วก็ Max CW 100.00 นะครับ แล้วก็สร้างสวิตช์ CW 0.01 นะครับ แล้วก็สร้างสวิตช์ Stop 0.00 นะครับ ก็สวิตช์ CCW 0.02 นะครับ นี่ครับ อันนี้สร้างสวิตช์ NO นะครับ สวิตช์ CW นะครับ อันนี้สร้าง Max NC นะครับ Max CCW นะครับ แล้วก็สร้าง Max แล้วก็สร้างสวิตช์ Stop นะครับ NC นะครับ แล้วก็ Max CW นะครับ แล้วก็สร้างสวิตช์ NO Max CW นะครับ อันนี้ก็เป็นสวิตช์ CCW นะครับ NO นะครับ แล้วก็สวิตช์ CW NC นะครับ แล้วก็ Max CW NC นะครับ แล้วก็สวิตช์ Stop NC นะครับ แล้วก็ Max CCW นะครับ แล้วก็สร้าง Max CCW NO นะครับ คอมครับ ครับ วันนี้ผมจะมาทำโปรแกรม Reversing After Stop นะครับ
เหลือตังค์
ตอนแรกนะครับ 0 โวลต์ต่อ 0 โวลต์เข้ากับคอมนะครับ
ประมาณ 60,000 ประมาณ60,000เกือบ
แล้วต่อมาก็ 24 โวลต์เข้ากับคอมว่างนะครับ ต่อมาก็ 0 โวลต์เข้าคอมอีกตัวนะครับ แล้วก็ต่อคอมพ่วงกันครับ ต่อมา x6 นะครับ ต่อกับ 0.0.00 นะครับ และ x7 นะครับ ต่อกับ 0.01 นะครับ x10 ต่อกับ 0.02 นะครับ ต่อมาก็ y0 มาต่อกับ 100.00 นะครับ y1 ต่อกับ 100.01 นะครับ ต่อครับ นี้กดตัวนี้จะไปนะครับ กดตัวนี้จะไปไม่ได้นะครับ ต้องหยุด แล้วกดตัวนี้กลับนะครับ แล้วอันนี้จะไปไม่ได้ครับ ต้องหยุดก่อน แล้วก็กลับครับ